ใช่โอ้ยเพื่อนเพิ่นมานอนกับเบียงใหม่อ้อ กระเบียงไม้ปั้นล้วนนี่ มาชมความงามกับเบียงไม้ปั้นเนี่ยได้ตึงว่าเพิ่นเรียกเอง ไล่ผู้เฒ่าไปได้ตึงแล้วว่าโอ๊ยไล่คนไล่บุหรี่เด้อว่าซั่นว่า หันหน้ามาได้ไหมล่ะ นอนเมียบก่อนหมู่แล้วปั้นนี่เออ ปั้นมักเถอะเด้อบ้านใหม่น่ะ บ้านใหม่มักเถอะเด้ออ้อ โอ้ยนอนหยังอืม มันเย็นเย็น บ้านตะไคร้แล้วอยู่ ยังไม่ได้ครึ่งเลยเนาะเอ้านอนยังทันซั่นบ่ นอนเฝ้าไว้เด้อเป๋ตุยนุ่ยสิมาญาดเด้อ เรื่องนี้แม่สิแกงเห็ดบดครับ เห็ดบดดอกไงบ่หนุนอ่อนอยู่แม่น แกงใส่บักบวบว่าซั่นแม่ว่า ได้หมกอิหยังนี่แม่ หมกอิหยังนี่วะ หมกปลาลูกคอกอีกแล้วครับ หมกฮวกมีบ่แม่นี่ แม่ได้อีหยังมาเนี่ย ของเขาปั้นมีบ่นี่โอ้ย ของเขาปั้นตัวนี้ปิ้งตับนี่ อ้อ ปิ้งตับเขาปั้นตัวนี้ อืม แม่นอยู่บ่ ของปั้นเด้ออืมเอาบอกไว้ ปิ้งตับกับหมูย่างนี่ แม่นอยู่บ่ลักชิมของมันกันนะนี่อุ้ยมันน่าแซ่บแต่ว่า ไม่สนใจ ไม่สนใจปั้น หันมากับบ่หันพูนเก่งคอไอ้พร้อม มันกินก่อนสั่น อืม ผมมีข้าวเจ้าพ่อแม่ซื้อผัดเผ็ดปลาดุกมาพ่อ ผัดเผ็ดปลาดุกใส่บะเขือ นี่ตอนบะเขือ อันนี้ไปฮื้อครับไปฮื้อ รอเบิ่งครับ เจอกับเมนูยายตึงมื้อนี้ครับ จะแกงเห็ดบดใส่บักบวบ ตำแจ่วแล้วแล้ว แดกใส่ไว้ที่นี่ พริกจักหน่วยไหม หึ
สี่ห้าหน่วย
สี่ห้าหน่วย
ให้เบิ่งอาหารพื้นบ้านอีสานอีกอย่างครับแกงเห็ดบด บ่แก่พุ่นบ่แม่ ไว้ซุปเด้อ นี่ครับดอกใหญ่สิแบ่งไว้ให้ซุปมื้อหน้าเดี๋ยวซุปบักถั่วให้เบิ่งครับซุปบักถั่วต้องใส่เห็ดบด ชูรสน้ำปลาลงไปแล้ว
เฮ็ดง่ายๆเนาะ
ง่ายๆครับ
ปลาล่างใส่ก็ไปอุ่นไฟขึ้นเลย ไม่ว่า
อาหารอีสานแบบนี้นะครับสูตรได้ตึงง่ายๆดั้งเดิม
เรียนจบบ่ล่ะสิบ่ได้เมียก่อนบ่ ฮะ คือผู้สาวหลาย หลาย นั่นแล้วมันสิเรียนบ่จบ เรียนบ่เด้อ ท้องกระเด้งตายซะเนาะ
เบิ่งขั้นตอนเฮ็ดจั่งใดแหน่ อันนี้ผักหอมไห่นะครับนี่นะครับผักหอมไห่ ต้นมันยังสดๆอยู่เรียกว่าผักสะแงะไว้ใส่แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้ครับ ที่เขากับหน่อไม้ แกงโจดก็ใส่ อันนี้แม่สิแบ่งไว้ถ้าซุป เบิ่งซุปบักถั่วครับ ซุปเห็ดบดนี่ล่ะใส่บักถั่วนำก็ได้ ล้างก่อน แรก ตัดลงหม้อแล้วบ่ได้ว่าหม้อมาทางนี้ อ่อนอยู่บ่นี่
อ่อนตัวเนาะ
โอ้ยเอาก้านมันที่แข็งเด้นั่น
บ่เอา
คาเขียวเด้ อ่อนๆอยู่แต่ว่ามันดอกใหญ่ซื่อ บ่แกงเบิดดอกเลยแม่
โอ้ย มันก็เป็นยามันก็จะยำได้บ่
บ่ มันสุกง่ายอยู่บ่เห็ดอันนี้
ง่ายฟดขึ้นก็เอาเนาะ
จักบาทนี่ซื้อมานี่ส่ำนี้
สามขีด
สามขีด
หนักๆได้สามขีดห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืม
กับเห็ดขอนขาวอันไหนแพงกว่ากัน
เป็นอันนี้เหรอแพง
เห็ดบดแพงกว่า
บนพวกขีดละเศร้า ก็แล้วแต่ตลาดนะเขารับมาเขาก็ขายแพง
อืมเขาปลูกขายได้นี่แม่ดอกใหญ่ปานนี้
นี่
นี่ ซุปซุป ซุปใส่กบใส่บักถั่ว ใส่บักถั่ว
อยู่ตลาดหำน้อยกบ
แล้วแม่สิ นี่ครับใส่บักบวบนำ บวบหอมๆ แซ่บแน่นอน อ้ายมากินนำบ่แม่คือบ่เห็นอ้ายมามื้อนี้
ขึ้นนอนวัด
บ่
วันศีลมื้อ บ่บอกหรอกวะคันคิดว่า บ่เหลือนอนวัด
แกงเห็ดบดใส่บักบวบบ่แม่เมนูนี้
อืม
บ่ใส่ปลาบ่ใส่หยังเลย
บ่
นี่นะครับ
เจอเห็ดบด พื้นๆบักบวบมันก็หลายเดะนี่
บ่ได้ว่าแล้วใส่สองหน่วยก็พอนั่น นี่นะครับอีสานของแท้แต่ผักแต่หญ้า
เฮ็ดหนึ่งปลาน่ะ
เนื้อสัตว์หาก็บ่มี จวดๆลงเลยบ่ค้างน้ำก่อนบ่แม่ คือคั่วพร้อมกันเลยบ่
อืม มันมีสัตว์คันมีปูมีปลาเราก็คั่วอยู่ อันนี้มันบ่มีเลย ออกมาใส่กันก็
ใส่
ฟดก็กินเลย
ใส่ปูใส่ปลาก็ได้บ่
อืม เจ้ามักเขาเจ้าใส่ปูใส่ปลาแม่บ่มัก
มักแบบ original ครับมักแบบดั้งเดิมเลยยายตึง นี่คือมีแต่ตำบักพริกแล้วก็ ปลาแดก แล้วก็ผงชูรส
น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ครับ นี่ล่ะ บ่มีหยังหลายมีส่ำนี้ ปลาแดกต้องใส่โตบ่นำจั่งสินัว ตอนนำใส่ตอนนำครับ พอดีบ่
คือได้คือหลายให้ไปกินเบิดบ่
ยุบลงอยู่เดะนั่น เอาพอดีตั่วไว้แบบนึ่งใส่ปลาได้แม่โอ้ปาดกูบ่เข้า
<laughs> บ่ว่า
โอ้กินบ่ได้แล้วรุ่นนี้ มันแก่แล้ว แก่อยู่บ่แม่
บ่
มันคือปาดบ่เข้านะเหี่ยว
มันเหี่ยว
โอ้ ไว้หลายจนเหี่ยวใส่ตู้ไว้
ซื้อมาสองมื้อ
สองมื้อแล้ว
ก็ใหม่ใหม่ก็ยังหวานอยู่เนาะ อันนี้ก็พอกินอยู่ดอกเป็นผักเป็นหญ้า วิตามิน
ใส่อิหยังแหน่ใส่ผักอั่นอีตู่อยู่บ่
ผักอีตู่
ดอกอีตู่
มันถูกกันกับผักอีตู่นั่นล่ะแกงบักบวบ เห็ดบด
บวบใส่เห็ดบดครับ
แกงหน่อไม้มันก็ถูกผักสะแงะ
ผักสะแงะนี่บ่ใส่ซั้น เต็มหม้อพอดี ใส่เข้าไปตอนนี้เลยตัวนี้ ใส่น้ำอยู่บ่
ใส่น้ำน้อยน้อยเดี๋ยวมันก็สิเป็นน้ำออกเทิงเห็ดเทิงบักบวบ
น้ำออกมาเอง
อืม น้ำใส่นิดหนึ่ง
ครับเดี๋ยวจะสุก
ลูกหลานหิวข้าวแล้วบ่ลูก หิวข้าวแล้วบ่
เราลูกไส้หลามันอยู่
หิวข้าวแล้วบ่มันตามมาหม้ออีแม่ซื้อตับ ซื้อตับไก่บ่ทันมันเบิดเลยเลยซื้อ
ไต
ไปไก่
กินบ่กินเนี่ยบ่สนใจมันกิน
ฉันก็เป็นตาน้ำหลายเด้อ ออกมาหมดเลย
ใส่น้ำหลายได้ไหม สิลวงน้ำนี่
มันสิลงเลย อาจจะใช้กระจอที่ลงเบิดเลย
แบบเข้มข้นเนาะว่าใส่น้ำยานางได้บ่แม่ใส่น้ำยานางก็ได้
นี่โยนขี้ข้าน
ข้างแม่ว่าบ่ต้องใส่น้ำยานางก็ได้ครับ
มันดึกแล้วขี้ข้านแต่น่าจะนั่งมันนอน
นี่ครับ มันบ่ใส่โบ้บ่ไก่ดูได้ไฟรุนแรง ไฟพิโรธ
ทานให้พ้นมีเปียก
เดี๋ยวจะตำบักแตงสู้กินครับมื้อนี้ โทษตำบักแตงครับไม่ต้องต่อไป ประมาณหานาทีครับ
โอ้โห
สุกไว้แม่ว่ามันจะผักหยา เดี๋ยวผักอีตูลงมาที่นี่
ซิมมึงคือแซ่บเลย มันอยากมันมัก คือแซ่บเลย
แกงมันปลาแดกนะปลาแดกแซ่บ
ว่า ว่าจะมันจางๆจักหน่อยมันบ่จาง
หมกหมกปลาลูกคอกมาอ่างไฟพร้อม
แซ่บบ่เด้ เข้มข้น
เสร็จเรียบร้อยมาแม่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะตำบักแตงครับวันนี้โชว์ฝีมือตำบักแตง สิแซ่บพอ ครับโชว์ตำบักแตงครับวันนี้ ตำพริกเรียบร้อย พริกเครื่องโคก ใส่กันกระเด็นลงไปแล้ว
มันจะรสลูกเอาอันทับพี่ส่วนน้อยตากับนี่ตรงนี้
ตำบักแตงครับ
ไม่ได้กระตาเลย
สับมุนๆครับ
อ๋อ เอาเสียครับใส่แขน
พอได้สดกบผมว่าสิซั่วข้าวปุ้นเสียก่อน ปุ้นเบิดอายุ พริกอันนี้บ่ค่อยเผ็ดดอกพริกอันนี้มันเป็นพริก บ่แม่นพริกขี้หนูบ้าน
ใส่หลายดอก
ตำแกงแกงเห็ดบด ไปนำกันบ่ จี้ปลาหมึกให้แหน่แม่ หลายแล้วบ่ มีแนวกินกับตำบักแตงไหมนี่
เป็นให้ไม่เกิดเอา เอาผมเสียงมาไว้เลย ยังไงล่ะ เดี๋ยวโทรมาหอดหันล่ะ ไปไหนมัน
เขือเทศครับ
ก็มีผักตลาดไม่ใช่อย่างเดียวนะคะมาเป็น ไข่นี้
ใส่เขือเทศกับบักกอก บักกอกกอกบ่มให้ถึงว่า บีบก็บ่ได้เนาะใส่จั่งซี้เลย เอานำ เอียงหนึ่ง ครับสูตรผมใส่กะปินำ ใช่ไหม
อย่าว่าที่ อย่าว่าก็พอนะ
<laughs>
ตามไปเรื่องกินไม่ได้เลย
ใส่กะปิน้ำหอมๆ
บัดยังล่ะ
ตัดน้ำตาลครับนิดนึง หวานหวาน ทีเด็ดผงชูรส ปลาแดกครับ ที่เด็ดอีหลี ปลาแดกยายตึงใส่หลายบ่ได้บ่มั่นใจต้องใส่นิดหน่อยเอาครับ แต่สิเค็มเกินไป
โอ้ยบอกแม่นี่เป็นขายบัตร
บ่วางไว้นี่ครับว่าสิใส่ข้าวปุ้นบัดทีนี้ข้าวปุ้นมันเบิดอายุแล้ว เส้นขาดเบิดแล้ว ใส่ซั่วบักแตงให้เบิ่งนะ น้ำปลานิดนึงทีนี้ โอเคครับ สิกินได้บ่ยายตึงว่า
มีห้องเนาะ
<laughs>
เขาเสียบมันเจ็บปาก ทำไปแล้วกินก็ได้นั่งเบิ่ง เจ็บประแดด ตัดน้ำตาลลงใจกัน
เพิ่นอั่นเพิ่นตำอิหยังแหม
ตำหุ้ง
ตำบักหุ่ง บ่พลาดคือกันกับพ่อซะบัดนี้
ประแดดตัวหัวเขียงไงน้อยสวยลงลงมันเข้มเหมือนเรา
แล้วแม่บ่ปรุงให้มันหวานปลาแดก
ทั้งสมทั้งเข้ม โอ้ยเขามาหลาย เขาชิมหนูว่าคนบอกว่า โฆษณาเองเนี่ยมึงมากินน้ำ ทั้งสมทั้งเข้ม เอาน้ำใส่กันทั้งเข้มอยู่
ก็เป็นจั่งใด ชิมอีกก่อน แซ่บแล้ว เลยครับ ทานบ่ค่อยเปรี้ยวปานใด บักนาวเบิดบ่แม่ บ่ค่อยส้มปานใด นะครับ ตำแตงใส่บักกอก เสร็จเรียบร้อย เจอกันตอนกินครับ แซ่บมาก